ทุกคนวันนี้เราจะมาสอนรับของฟรีนั่นเองฮู้ฮู้ แบบนี้ก็จะให้เราเนี่ย ยืนรอนะคะทุกคนยืนหรือขยับก็ได้นะคะ ทุกคนมันไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนอ่ะแล้วมากดตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่ก็จะมีทรงผมมากมายที่หมดเขตแล้วนะคะ ทุกคน ทรงผมที่ยังไม่ได้หมดเขตเนี่ย ก็จะมีหลายอันมากเลยนะคะ ทุกคนแบบนี้ก็ชื่อว่ารอ UGC นั่นเองนะคะ ทุกคน ของฟรีเนี่ยก็มีมากมายนะคะ ทุกคนทั้งทรงผมทั้งหมวกนะคะ ทุกคนของฟรีน่ารักมาก ทุกคนอย่ารีบไปรับนะ แล้ว เราจะต้องรอเวลานะคะ ทุกคนคือเราจะต้องนำ point ไปแลกนะคะ ทุกคนต้องได้แสนกว่านะคะ ทุกคนหรือเรียกว่าแสนกว่าๆนั่นเองสามแสนเราจะเรียกว่าแสนกว่าๆนั่นเองนะคะ ทุกคนอ่าถ้าใครได้แสนนึงเนี่ย ก็นำมาแลกได้นะคะ ทุกคน ก็นำมาแลกได้ค่ะทุกคนถ้าใครได้เยอะเนี่ยได้ของฟรีจริงนะคะ ทุกคนแล้วเราก็สามารถขโมยแต้มคนอื่นได้ด้วยนะคะ ทุกคนเพื่อมาเป็นแต้มตัวเองนั่นเองแต่เราจะต้องใช้ Robux นะคะ ทุกคนอ่า มันก็จะมีด้านข้างๆเนี่ย คือให้เราเลือกว่าเราจะได้กี่คะแนนนะคะ ทุกคน นี่ นะคะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จบไปแล้วนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ทุกคนก็แมปนี้มีแค่นี้นะคะทุกคนของฟรี UGC บ๊ายบาย